ดราม่าเดือด ชาวเน็ตขุดคลิปสัมภาษณ์ แม็คทำแบบนี้กับหลิงหลิงก็ได้หรอ กลายเป็นประเด็นร้อนที่แชร์ต่อในทวิตเตอร์ค่ะ กับคลิปสัมภาษณ์เบื้องหลังละครเรื่องมักกะลีที่รักผลงานของผู้จัดต้นณัฐนนท์แห่งค่าย ชลลัมพี ออกอากาศทางช่อง 3 แม้ว่าละครเรื่องนี้จะออนแอร์ให้ได้รับชมกันตั้งแต่ปี 65 แล้ว แต่คลิปเบื้องหลังดังกล่าวเพิ่งจะถูกแชร์ โดยในคลิปจะเห็นว่า พระเอกของเรื่องอย่างแม็คได้จับที่แขนของหลิงหลิงและในบางช่วงบางตอนขณะที่หลิงหลิงกำลังอธิบายเรื่องชุดอยู่นั้น แม็คได้พูดว่าถ้าสมจริงคุณต้องไม่ใส่เกาะอกดิ เก่งจริงต้องไม่ใส่เกาะอกท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาบอกว่า ตอนลูบแขนหลิงหลิงก็ดูตกใจแล้ว แล้วตอนพูดว่าเก่งจริงอย่าใส่เกาะอกดิจะพูดเพื่อ ดูลวนลามชัดเจนมากอะสายตาคำพูดการกระทำเก็บครบหมดเลยค่ะ